ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการคัดเลือกสรรหาวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ระดับภาค ด้านการบริหารจัดการศึกษาผู้บริหาร การนำเสนอผลงานเพื่อพิจารณาคัดเลือก วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัยสำหรับผู้บริหาร ผู้เสนอผลงานนายพิชัยศรีพลีตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 2 ชื่อผลงานพนมโมเดลสู่การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้สำหรับเด็กระดับปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร ความเป็นมาและความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ การพัฒนามนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่การปฏิสนธิโดยเฉพาะในช่วงปฐมวัยซึ่งเป็นการพัฒนาทั้งปวง โดยเน้นให้ครอบครัวเป็นแกนหลักในการพัฒนาเด็กและให้ชุมชนและสังคมเป็นฐานที่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการพัฒนาเด็กทุกขั้นตอน จากแนวคิดเชิงทฤษฎีและผลการวิจัยด้านพัฒนาการเด็กได้แสดงว่าปัจจัยแวดล้อมและการเลี้ยงดูที่เหมาะสมสามารถปรับเปลี่ยนลักษณะการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองมนุษย์ได้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญผู้ศึกษาจึงได้นำรูปแบบการบริหารจัดการพนมโมเดลสู่การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้สำหรับเด็กระดับปฐมวัย กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานนวัตกรรม พนมโมเดลสู่การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้สำหรับเด็กระดับปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีการดำเนินการดังนี้กำหนดแผนดำเนินงานร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับกิจกรรมพัฒนาพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ครูวางแผนจัดทำองค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาพ่อแม่ผู้ปกครอง จัดกิจกรรมพัฒนาพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน การบริหารจัดการตามรูปแบบพนมโมเดลสู่การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้การบริหารจัดการตามรูปแบบพนมโมเดลของโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรโดยดำเนินการดังนี้ 1. การวางแผน Plan วางแผนในการจัดกิจกรรมพัฒนาพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กปฐมวัย วางแผนในการจัดอบรมผู้ปกครองโครงการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิตเด็กปฐมวัย วางแผนในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้ 3 ทักษะ 2. กิจกรรมที่บ้าน Home ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้เวลานักเรียนอยู่ที่บ้าน 1. กิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เมื่ออยู่ที่บ้านของเด็กโดยมีผู้ปกครองให้การสนับสนุน สังเกตการเปลี่ยนแปลงมะม่วงกวน สังเกตฟองสบู่จากการล้างจาน สังเกตฟองสบู่จากการซักผ้า สังเกตพลังงานจากดวงอาทิตย์ สังเกตการเจริญเติบโตของต้นไม้ สังเกตการไหลของน้ำ การตวงน้ำจากภาชนะ การตวงนมใส่ขวด การเลี้ยงสัตว์ คุณครูติดตามผลการจัดกิจกรรมที่บ้านของเด็กจากผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้ปกครอง เด็กมีส่วนร่วม Active Learning เด็กมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมจัดอบรมผู้ปกครองโครงการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต เด็กปฐมวัย เด็กมีส่วนร่วมในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้3ทักษะ เด็กได้รับการจัดประสบการณ์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ การจัดประสบการณ์ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้หน่วยกลางวันกลางคืน กิจกรรมที่ 1 การเกิดกลางวันกลางคืน กิจกรรมที่ 2 เรื่องความแตกต่างกลางวันกลางคืน กิจกรรมที่ 3 เรื่องประโยชน์และโทษของดวงอาทิตย์ กิจกรรมที่ 4 เรื่องกิจกรรมแต่ละช่วงเวลา ภาคีเครือข่าย Network สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ TLC ชุมชนการเรียนรู้ครูปฐมวัย โดยมีครูระดับชั้นปฐมวัยเข้าไปสังเกตการจัดประสบการณ์ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหาการจัดกิจกรรมแบบสังเกตพฤติกรรมและแบบประเมินพัฒนาการพร้อมทั้งเสนอแนะและสะท้อนผลการจัดกิจกรรม เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เด็กเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้เหมาะสมกับบริบทของห้องเรียนเด็กและโรงเรียน ผู้ปกครองมีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนการทำกิจกรรมทั้งที่บ้านและโรงเรียนผู้บริหารกำกับนิเทศติดตาม ครูจัดประชุมอบรมผู้ปกครอง คุณครูติดตามผลการจัดกิจกรรมที่บ้านของเด็กจากผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้ปกครอง ผู้บริหารกำกับนิเทศติดตาม เสนอแผนการจัดประสบการณ์ต่อผู้เชี่ยวชาญพิจารณาตรวจสอบและประเมินความเหมาะสมความสอดคล้องตลอดจนปรับปรุงแก้ไขตามข้อเสนอแนะ ได้ค่าเฉลี่ยโดยรวมเท่ากับ 4.78 และ IOC เท่ากับ 0.90 จัดทำแบบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของเด็กระดับปฐมวัยทั้ง 3 ทักษะคือทักษะการสังเกตทักษะการจำแนกและทักษะการสื่อความหมายข้อมูล จัดทำแบบสังเกตพฤติกรรมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การดำเนินการ Operation ดำเนินการจัดกิจกรรมจัดอบรมผู้ปกครองโครงการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิตเด็กปฐมวัย ดำเนินการนำแผนการจัดประสบการณ์กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ประโยชน์กับสถานศึกษา โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนในการจัดกิจกรรม จัดอบรมผู้ปกครองโครงการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต เด็กปฐมวัย และการจัดประสบการณ์กิจกรรมเสริมประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหา ความรู้สำหรับเด็กปฐมวัยทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมอวอร์ดระดับสพท.ปีการศึกษา 2564 จากสพท.และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลัง10ระดับประถมศึกษา ประโยชน์ต่อเพื่อนครู 1. คณะครูในโรงเรียนต่างๆ มาศึกษาดูงานในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แหล่งเรียนรู้ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทำให้ผู้บริหารให้การยอมรับส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ 2. คณะครูในโรงเรียนต่างๆ มาศึกษาดูงานการจัดอบรมผู้ปกครองโครงการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต เด็กปฐมวัย 3. ครูบริหารจัดการชั้นเรียนได้ดีขึ้นง่ายต่อการสอน นักเรียนเชื่อฟังครูการปกครองชั้นเรียนทำได้ง่ายขึ้น ประโยชน์ต่อผู้บริหารสถานศึกษา ทำให้ผู้บริหารโรงเรียนเห็นความสำคัญสนับสนุนส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้สร้างสื่อนวัตกรรมและรวบรวมสาระทางวิชาการที่เป็นประโยชน์มาใช้ประกอบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อจะช่วยให้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การเผยแพร่ 1. เด็กได้นำเสนอจัดแสดงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพในรูปแบบต่างๆ ตามวาระและโอกาสในกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นทุกครั้ง 2. เด็กหญิงกนกอรสังกสิงห์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญเงินกิจกรรมการประกวดการเล่านิทานประกอบท่าทางระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 64 2. ต่อตนเอง 1. มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการปฐมวัยปีการศึกษา 2563 หัวข้อ การพัฒนาคุณธรรม 8 ประการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนระดับปฐมวัย การจัดการเพื่อการตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข Management 1. การจัดการหลังการจัดกิจกรรมพัฒนาพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กปฐมวัย 2. การจัดการหลังการจัดอบรมผู้ปกครองโครงการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต เด็กปฐมวัย 3. การจัดการหลังการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยวิธีการสืบเสาะหาความรู้ 3 ทักษะ ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผลงานเพื่อพิจารณาคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ